ครับ วันนี้จะมาพูดถึงไอเดียในการหาสินค้าที่จะเอาไปขายบน Facebook Marketplace นะครับ มีอะไรบ้าง วิธีพวกนี้ผมใช้หมดแล้ว ถามว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มเลย วิธีแรกคือผมจะเข้าไปที่เอ่อตัวนี้ก่อน Facebook Ad Library กดไปเลยตรงนี้ อันนี้เราจะไปดูเลยว่าในเพจเขายิงอะไรกัน คือลูกค้าต้องเข้าใจกันว่าลูกค้าบน Facebook อ่ะ ไม่ว่าจะเพจหรือว่า Marketplace อ่ะมันจะคล้ายๆกัน ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเพจสามารถเอาไปยิง ad ได้ แล้วขายได้ Marketplace ก็ทำได้เหมือนกัน บางทีผมเคยขายตัวหนึ่งเป็นขาขาตั้งทีวีอ่ะ อ่า ขาตั้งทีวี ตอนนั้นที่ผมขายน่าจะในเพจเขาขายสามร้อยเก้าสิบ แต่ว่าใน Shopee ขายหลักร้อย ผมเลยขายราคากลางๆคือสองร้อยกว่าบาท อันนี้เป็นไอเดียนะสองร้อยกว่าบาท แล้วร้านลูกค้าทักอะผมก็เลยเอา ad ที่เขายิงอะในเพจอะส่งให้ลูกค้าดูว่าเนี่ยเพจเขาขายกันราคานี้นะ แต่ว่าเราขายถูกกว่า กำไรตัวนั้นก็หลักร้อยอะร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาทอะประมาณเนี้ย เผื่อใครจะลองเอาไปปรับดูนะ เอาวิธีคือเข้ามาที่หน้านี้เสร็จปุ๊บให้เรากดเลือกโฆษณาทั้งหมด แล้วก็ อ่ะเนี่ยผมลง search ไปละ ส่งฟรีลองกดไปดูเลย อ้าว เน็ตกูไปแล้ว ทำไมอ่ะ อ่ะ ผมน่าจะมีอีกหน้าหนึ่ง โอเค ผมเปิดอีกหน้าหนึ่งค้างไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาไล่ไล่ดูกัน เอ่อ ยิ่งยิง ad ตัวเนี้ยนานเท่าไหร่แล้วยังใช้งานเนี่ยกำลังใช้งานเนี่ย หมายความว่า ad ตัวนั้นดีมาก แล้วก็ยังขายได้เรื่อย แต่ว่าถ้าใหม่ๆเนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยดูเท่าไหร่ เราอาจจะไปที่ตัวกรองนี่ผมไม่ได้เข้านานแล้วนะ เราอาจจะไปที่ตัวกรองแล้วก็ แล้วก็ อ่ะกำลังใช้งาน เอากำลังใช้งานดิ เอ่อ เนี่ยเลือกช่วงเวลาก็ได้ เอ่อ ต้องปีนี้เนาะ เอ้ย ไม่ปีนี้แล้วล่ะ ปีที่แล้ว นี่ผมเพิ่งอัดนะ ปีใหม่เพิ่ง อืม สักนี่ก็ได้เดือนหกก็ได้ เดือนห้าเดือนหกเลย อ่ะ ถึง ผมจะ ผมชอบดูจริงๆ ผมชอบดูปีหนึ่งนะ ดูปีหนึ่งเลย จนถึงปัจจุบันแล้วกันเนาะ ถึงนี่แหละ เอาลองไล่ดูเลยว่าตัวไหนน่าสนใจ อะไรอะหนังสติ๊กคนตัดไม้คุณภาพ ลองเข้าไปดู นี่มีอย่างนี้ด้วยสุดยอดเลย ให้ดาวตัวเองด้วย เออ ดูอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ผมขอเลือกวันใหม่นะ กล้องใหม่แล้วขอกล้องใหม่ ใช้งานอยู่ขอกล้องใหม่ โอ้โห ต้องเลือกใหม่ เอ่อ พิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้วะ ยี่สิบสามป่ะ โอเค อันนี้ผมขอเป็นสักพฤศจิกแล้วกันนะ อ่ะ ลองดู มันจะได้ย้อนหลังไปสักเดือนหนึ่ง แคมป์ ตอนนี้อาจจะไม่ทันแล้วมั้ง มันหลังปีใหม่ละ อ่าเนี่ยรองเท้าเนี่ยก็น่าสนใจนะ รองเท้านี่ก็น่าสนใจนะเนี่ย มันอ๋อเลียนแบบคีนอะ อ่า เออ นี่นี่นี่ น่าสนใจเหมือนกัน ลองเข้าไปดู อืม ตัวพวกนี้ก็น่าสนใจ เพราะมันใกล้นี่แล้วใช่ไหม ใกล้ ใกล้ป่าวะ ใกล้ตรุษจีนป่าวะ ตัวนี้ก็น่าสนใจ เราไปดูที่ตรงไหนต่อ แป๊บนึงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้ผมกดตรงนี้นะ เนี่ยเพจร้านเสื้อผ้าเนี่ย แล้วก็ มันจะโชว์หัวข้อว่าความโปร่งใสของเพจ แล้วก็ไปที่คลังโฆษณาดูว่าเขายิงอยู่ไหม เขาน่าจะยิงช่วงปีใหม่แหละ น่าจะขายช่วงปีใหม่เนี่ยแหละ อันนี้ยิงยี่สิบแปดใช่ไหมยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ก็ไม่แน่ ตอนนี้ก็อาจจะขายดีก็ได้ ก็ไม่แน่ นะลองโหยิงแบบ รัวๆเลยอ่ะ แสดงว่าโอ้โหยิงมานานสุดก็คือตัวนี้เหรอ สามสิบเนี่ย ตุลา แสดงว่าน่าจะขายดีเลยกล้ายิงขนาดนี้ โอเค ลองดู จะดูอีกไหม ดูเพจอื่นแล้วกัน อ่ะ ดูนี้ พวกนี้มันน่าจะเกี่ยวกับนี่โรคอะไรพวกเนี้ย ก็ยิงได้เหรอวะ โอ้โห มันได้ใช่ไหม ก็ได้ดิ ไม่งั้นไม่ไม่โชว์เงี้ย อืม ลองดูเพจเขา ดูโฆษณาเขา กลับไปดูที่เพจแป๊บนึง สร้างมาเพื่อยิงเดียวเลย ลองดู ลองดูอะไรเนี่ย เว็บดิ อะไรวะเนี่ย เพจโกงปะวะ อ่านไง เข้าไม่ได้ <coughs> ถ้าใคร รีบๆก็กดผ่านๆช่วงนี้ไปเลยก็ได้นะ เพราะมันมีอีก สองสาม วิธี อันนี้มาดูเฉยๆแล้วมาดูด้วยกันนั่นแหละ ว่าเขาเขายิงยังไงกันบ้าง อันนี้ยิงตั้งแต่ สิบสอง สิบสอง อ่ะ ยิงช่วง สิบสอง ปัจจุบันก็ยังยิงอยู่นะ กำลังใช้งาน ปัจจุบันก็ยังยิงอยู่ ก็ ขายได้ ก็น่าไปขาย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในนี่ดิ ผมอยากรู้เหมือนกันใน Shopee เขาขายเท่าไหร่ ไอ้พวกยิงแอดอะ เขาต้องเผื่อ เขาต้องเผื่อค่าแอดไว้อยู่แล้วใช่ปะ แต่เราอะไม่ได้เสียค่าแอดไง เราโพสต์ฟรีไงบน Facebook Marketplace อะ ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ ลดราคาได้อีก อย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่ผมขายไอ้ขาตั้งทีวีอะ เขาขาย สามร้อยเก้าสิบ ผมขาย สองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ ทุนมันร้อยกว่าบาท โอเค เดี๋ยวผม อันนี้เข้ามาหน้านี้ได้ไงวะ อืม เขาเรียกว่าอะไร สมุนไพร ชัวร์ปะเนี่ย สมุนไพรยายบุญมี ลองดูดิ เผื่อ เผื่อมี สมุนไพรยายบุญ มี <laughs> ไม่มี สมุนไพรยายมี ยาย สมุนไพรบุญมีอ่ะ อันนี้คือเป็นไอเดียนะ มันไม่มีไอ้นี้ แต่ถามว่า มัน เขาเรียกอะไร มันต่อยอดยังไงต่อได้บ้าง สมมติเราเห็นในพวกนี้ใช่ปะ เราดูว่ามัน มันช่วยเรื่องอะไร อันนี้ผมไม่แน่นะว่าใน Facebook Marketplace มันห้ามลงพวกนี้หรือเปล่า แต่ว่าเขายิงแอดได้อะ อาจจะต้องเลี่ยงคำหน่อย นี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ เราอาจจะไม่ต้องเป็น ต้องเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นยาย ยายมีก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นยายมีก็ได้ แต่ว่ารักษา โรคคล้ายๆกันก็ได้ เขาไม่เอามาขายในนี้ว่ะ ยา ยาหม่อง ไม่ได้ละ เราอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่มันรักษาโรคคล้ายๆกัน ไอเนี้ยมันเขาขายหนึ่งกระปุก หกสิบเม็ดใช่ป่ะ สามร้อยใช่ไหม มันอาจจะมีตัวที่ใกล้เคียงกัน ถูกป่ะ ประมาณนี้ อาจจะลองดูอีกสักตัวไหม อ่ะ ลองดูชุดเมื่อกี้ก็ได้ เขาขายเท่าไหร่นะ อ่ะ สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม ดูนี่เลย โอ้ ประมาณนี้ อันนี้เราเข้าไปดูเฉยๆเพื่ออะไร เราอาจจะหาไม่เจอใช่ไหม แต่ว่ามันแบบนี้แหละ ราคาอาจจะไม่ได้ เราเข้าไปดูเฉยๆเพื่อที่ อ่า มาต่อนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมเข้ามาที่ตรงนี้ ไอ้ตรงไหนวะเมื่อกี้ ตัว ตัวนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ได้ขายดีไง ราคามันสูงใช่ไหม แล้วก็ไอ้ตัวคลังโฆษณาตัวนี้เขาขายกันอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ ใช่ปะ เราเข้ามาเพื่อที่เราจะมาเลื่อนดูข้างล่างเฉยๆว่าเขาขายกัน ร้านไหนที่มันขายดีแล้วราคาถูกๆ ก็อ่าอย่างเงี้ย เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาท อ่ะ เนี่ย ก็แล้วแต่ไซส์อ่ะ ก็ เขาคงมาเอามาจาก Shopee นั่นแหละ แล้วก็ บวกราคาเพิ่มค่า ad อะไรพวกนี้เขาต้องเผื่อด้วย ถูกปะ <coughs> ประมาณนี้ ไอเดียประมาณนี้ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าไอตัวแขวนทีวีเนี่ย ผมเลย ลองเปิดมาหาดู ตัวนี้แหละที่ผมเอาไปขาย สองร้อยเก้าสิบ เขายิง ad ขายกัน สามร้อยเก้าสิบ ทุนมันประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บวกค่าส่งนิดหน่อย ประมาณนี้ อ่ะ วิธีที่สองคือ อะไรต่อ นอกจากไอตัว Library แล้ว เราก็ อีกวิธีนึงที่ผมทำก็คือ ผมใช้ตัวนี้ช่วย My Ad Finder อะไรเนี่ย ไว้ช่วยให้มันโชว์แต่ ad ในหน้าฟีดของเรา อันนี้ผมยกตัวอย่างสัก อ่ะ ผมเอาเฟซนี้มา มาลองดูนะ คือให้เราไปโหลดตัวนี้แหละ อ่ะ ผมกดโหลดไว้แล้วล่ะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ โอเค เสร็จปุ๊บให้เราไปที่หน้าเฟซเลย แล้วก็ กดที่ตัว My Ad นี่แหละ แล้วก็ ให้มันโชว์เฉพาะ ad อ่ะ เดี๋ยวผมขอหมุนมาอีกรอบนึง อ่า แล้วเนี่ยให้มันเลือก แสดงเฉพาะโฆษณาเท่านั้น อ่า มันก็จะเนี่ย มันก็จะเลื่อนมาให้เราเห็น เรา ผมไม่ได้กดนานแล้ว เราชอบตัวไหน รู้สึกมันจะมีดาวให้กดนะ รู้สึกมันจะมีดาวให้กดนะ อ๋อ นี่ไง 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 อ๋อ อันนี้มันไม่โชว์เว้ย อ่า เนี่ย อย่างเงี้ย สมมติเรา ชอบนี้เรากดดาวไว้เลย อ่า กดหัวใจไว้ อันนี้ไม่ขึ้นว่ะ อ่า เราชอบอันไหนเราก็กด กดเอาไว้ ใครจะเอาไปยิงแอดก็ ก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าผมเอาขาย เอาไปขายใน Marketplace ตัวไหนมันน่าสนใจ อ่า เนี่ยกดดาวไว้ ก็นั่นแหละ ใช้เวลา กดเก็บเก็บไว้ก่อนแล้วเราค่อยไปคัดอีกทีนึงก็ได้ กดเก็บไว้ก่อน มันมาทรงนี้หมดเลยว่ะ ผมน่าจะกดไลค์ ไอ้เฟซเนี่ยน่าจะกดไลค์แบบพวกนี้ทิ้งไว้ อ่ามันก็จะโชว์แต่ ad เห็นปะโชว์แต่ ad โชว์แต่ ad โชว์แต่ ad เรามีกี่เฟซใช่ไหมแล้วก็แต่ละเฟซเราอาจจะความสนใจไม่เหมือนกันมันก็จะโชว์ ad เฉพาะ ที่เฟซนั้นสนใจ ประมาณนี้ ลองไปไล่กันดู แล้วเราก็เอาไปวิเคราะห์ต่อว่าเออ สินค้าบางอย่างบางตัวมัน ราคาทุนใน Shopee Lazada มันเท่าไหร่ เพราะว่าพวกยิง ad เขาต้องบวกค่า ad เผื่อไว้ อยู่แล้ว หลายคนก็เอาของจาก Shopee นั่นแหละมายิง ad ขาย โอเคครับทีนี้ อีกวิธีหนึ่งอันนี้เป็นวิธีที่สองนะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือ ให้เราพิมพ์ไปบน ช่องค้นหานี่เลย อ่าเนี่ยพิมพ์ไปบนช่องนี้เลย ส่งฟรีหรือว่าปลายทางหรืออะไรก็ได้ อ่าลองผมลองดูปลายทาง แล้วก็เลือกตรงโพสต์นี้นะครับแล้วก็กรองตรงนี้หน่อย ให้โชว์เฉพาะปีล่าสุด อ่ามันก็จะคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนเลื่อนลองดูเรื่อยๆเลย อ่า อันนี้อะไรอ่ะ อ่าเราก็เนี่ยประมาณเนี้ยเราก็ไล่ดูเรื่อยเลยตรงมือเลย พี วี ซี อ่าลองดูนี้น่าสนใจลองดู ขอคอมเมนต์แบบหลักร้อยอ่ะ ลองดู อ่าร้อยคู่หนึ่งหกเก้าใช่ป่ะเรามาดูใน นี้กัน อืม เอา ลองดูว่าเขาคอมเมนต์เป็นยังไง ที่จริงไหม ไม่รู้ว่า คุณภาพมันยังไงนะอ่านี่บอกสั้นไปนิดนึง ก็ประมาณนี้คร่าวๆ คร่าวๆประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้อ่าเมื่อกี้ผมลืมกลับไปที่ที่สองแป๊บนึงนะเมื่อกี้เรากดดาวไว้ใช่ไหม เผื่อเราอยากจะดูนะก็ อันเนี้ยอันเนี้ยอ๋อเนี่ยมันบอกว่าทั้งหมดที่ผมเลื่อนเมื่อกี้ทั้งหมดมีกี่ ad ยี่สิบหกใช่ป่ะผมกดหัวใจไปห้า กดที่โฆษณาที่เก็บรวบรวมไว้ ใช่ไหมวะเออใช่เนี่ยมันก็จะโชว์ที่เรา กดดาวเอ้ยกดหัวใจไว้ เราค่อยมาวิเคราะห์ต่อ ก็ทำทั้งวันนะกดทิ้งทิ้งไว้เก็บไว้ค่อยมาวิเคราะห์ ต่อว่าน่าขายหรือเปล่าโอเค ทีนี้เมื่อกี้ผมบอกวิธี พวกนี้ใช่ไหมเนี่ยเราก็มาไล่ดูอะ มันจะมีคำว่ายกตัวอย่างปลายทางพร้อมส่งส่งฟรี คำที่เขาใช้กันทั่วไปเนี่ย โปรโมชั่นอะไรเงี้ย เรา search ไปช่องค้นหาเลยแล้วเราคลิกมาที่โพสต์แล้วเราก็เลือก ปีล่าสุดเนี่ย อ่ามันก็จะได้โชว์แต่เฉพาะ ที่เขาขายขายของกัน แล้วเราก็มาดูตัวไหนคอมเมนต์เยอะๆหลักร้อยขึ้นไปเนี่ยเราค่อยมาวิเคราะห์ต่อว่า สินค้ามันน่าไปขายไหม ประมาณนี้สามวิธีหลักแต่จริงๆแล้ว Facebook Marketplace มันมีวิธีง่ายกว่านั้น ง่ายกว่านี้แล้วก็ตรงกลุ่มมากกว่า ใครที่เรียนในคอร์สปกติแล้วคอร์ส private ผมจะบอก ปีนี้ผมจะบอกอยู่ผมจะทำคลิปบอกว่าวิธีไหนที่มันตรงกลุ่มเป้าหมายที่สุดแล้วก็ง่ายมาก ที่เราจะเอาสินค้า ที่ขายดีมาขาย มันมีวิธีง่ายกว่านี้ อ่าทีนี้ ใครว่างๆลองไปดูเว็บนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำเว็บใหม่อยู่ตอนนี้อาจจะเป็นเว็บเก่าไปก่อนก็เผื่อใครจะดูรีวิวอะไรพวกนี้ก็ จริงๆรีวิวมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าบางหลังผมก็ขี้เกียจแคปแล้วก็ประมาณเนี้ย อะไรเงี้ย private เนี่ยคนเนี้ยก็วันเดียวก็หลักหมื่น เนี่ยวันเดียวก็หลักหมื่น private ถ้าเอาจริงเอาจังทำตามที่ผมบอกยังไงก็ได้ หลักหมื่นต่อวันแน่นอน อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ลองไปไล่ไล่ไล่อ่านกันดูก็ได้เว็บนี้ หรือ อ่าหัวข้อพวกนี้ ถ้าใครสนใจใครอยากอ่านในพวกนี้ผมจะรวบรวมไว้หัวข้อแบบสี่สิบแปดหัวข้อเลยเกี่ยวกับ Facebook Marketplace ใครสนใจก็ ทักไลน์ผมมาก็ได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์อันนี้ให้ แล้วก็อ่านี่เป็นเพจผมเนาะเผื่อใครจะไปดูอ่านอะไรพวกนี้ผมก็จะพยายามจะโพสต์เรื่อยๆนะ ปีนี้แหละพยายามจะโพสต์เรื่อยๆบ่อยขึ้นเนี่ยผมก็จะ ประมาณนี้ที่ผมโพสต์ ก็อาจจะมีพวกรีวิวคนเรียนแล้วก็ เกี่ยวกับ Facebook Marketplace ล้วนๆเลย เมื่อไหร่ที่สินค้าเราติดตลาด Facebook Marketplace แล้ว เราไม่ต้องลงสินค้าเพิ่มก็ขายทุกวัน ถามว่าทำไมทุกวันนี้ผมไม่ลงเนี่ย ผมก็จะมีหัวข้อ ใส่ไว้อยู่ทุกวันเนี้ย ผมไม่ได้ลงสินค้ามาน่าจะครึ่งปีแล้วล่ะ อ่ะ ผมไม่ได้ลงสินค้ามาครึ่งปีแล้ว แล้วก็ ทุกวันนี้กดต่ออายุทุกวัน คือวันไหนมันมีวันขายไม่ได้ไหม มี ถามว่าวันไหน ก็คือวันที่ผมไม่ได้กดต่ออายุ วันนั้นผมอาจจะแพลนล่วงหน้าว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปต่างจังหวัดหรือไปไหนก็ตาม ผมก็จะไม่ได้กด เพราะว่าผมไม่มี ผมตอบแชทคนเดียวไง ผมก็จะไม่มี ไม่มีเวลามาตอบ ผมก็เลยไม่ได้กด วันนั้นก็เลยขายไม่ได้เลย อันนี้มันคือข้อเสียนะ แต่ถ้าเราหาคนมาช่วยตอบได้มันก็ ก็ดี ซึ่งปีนี้แหละ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ผมจะหาคนมาช่วยตอบแชทละ ผมก็จะไปลุยพวกอสังหา ลุย Affiliate Amazon ดูว่ามันเป็นไปได้ไหม แล้วก็มันทำได้หรือเปล่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกทุกคนนั่นแหละ อ่ะทีนี้ ไอ้คอร์ส private อะ คอร์สปกติก็ทักมาถามได้เลยนะ แต่ว่าส่วนที่คอร์ส private อะ ผมจะปีเนี้ยผมจะสอนวิธี ขายสินค้ากำไรออเดอร์ละพัน บน Facebook Marketplace ซึ่ง ผมทำได้อยู่แล้ว ผมทำได้อยู่แล้ว มันมีสินค้าบางตัวที่หลักพัน ที่ผมขายได้อยู่แล้ว มัน มัน จริงๆมันไม่ยากนะ Facebook Marketplace ถ้าเราเข้าใจอัลกอริทึมมัน เข้าใจ เอ ไอ เข้า เข้าใจ ทำยังไงให้มันติดหน้าแรกๆ ห้องบนๆอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าใจมัน เราจะขายอะไรก็ได้จริงนะ อันเนี้ย ผมทำอยู่ แล้วก็ ใครสงสัยอะไรก็ทักผมมาได้เลย อันนี้ผมจะบอกว่า อ่า ผมขายได้เลยอยู่แล้วหลักหมื่นต่อวัน แล้วก็ โดยที่ผมไม่ลงสินค้าเพิ่มเลย แต่ว่าปี ปีเนี้ย สองพันยี่สิบสี่เนี่ยผมจะลงสินค้าเพิ่ม โดยผมจะหา สินค้าออเดอร์ละพันขึ้นไป ซึ่งใครเรียน private จะเห็นกระบวนการทั้งหมดเลย อ่า เนี่ยผมจะหาคนมาช่วยตอบแชทเลย ผมจะจะทุ่มเทกับ สอนตรงนี้และ private และใครมาเรียนขอให้ทำตาม ใครที่เคยเรียนแล้วยังไม่เข้าใจ จะเริ่มใหม่ก็ได้ ติดตรงไหนขอให้ถาม ปกติ private ผมจะสอนแค่แบบกำไรสามร้อยใช่ไหม แล้วก็รอบเนี้ยผมจะพิเศษเลย นอกจากที่ผมสอนปกติตัวต่อตัวนะ อันเนี้ยมันคือพิเศษจริงๆ คือทุกคนจะเห็นตั้งแต่กระบวนการแต่แรกจนจบเลยว่าทำยังไง ก็สามารถดูย้อนหลังได้คนที่เรียน private แล้วก็ อ่ะ เราจะเจอกัน ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะไลฟ์ ติดอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่ติดอะไรผมจะไลฟ์นะ แต่ถ้ามันติดผมจะทำคลิปสัปดาห์ละครั้งทุกวันอังคารนะ สำหรับ private นะ ส่วนคอร์สปกติจะเจอกันทุกวันพฤหัส อ่า คอร์สปกติจะเจอวันเจอกันเจอกันทุกวันพฤหัส คอร์สปกติต่างจาก private ยังไง ปกติอาจจะขายได้วันละหลัก หลักร้อย หลักพัน แต่ private ผมจะ พยายามให้ทุกคนขายได้หลักหมื่น ต่อวัน อ่า ผมก็จะมีหัวข้อประมาณนี้ประมาณ อ่า หัวข้อที่หนึ่งนะก็เป็นพวกวิธีหาสินค้ากำไรหลักพันเนาะ ใครที่เป็นอยู่แล้วเนี่ย เอาแค่หัวข้อเดียวเนี่ย หมายถึงว่าคนที่ใน private นะ ที่รู้วิธีการเทคนิคหลักการอยู่แล้ว เอาแค่หัวข้อเดียวเนี่ย ก็ทำต่อได้เลย อ่า แต่ถ้าใครจะเริ่มใหม่ก็ตามนี้เลยหัวข้อสองก็เป็นเก็บข้อมูลเนาะ แล้วก็ สูตรในการทำให้สินค้าติดหน้าแรก แล้วก็ พวกเนี่ยเทคนิคเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้เลยเดี๋ยวผมจะบอกตรงนี้แหละ ตั้งราคายังไงให้คน ให้คนเจอให้คนเห็นให้คนทัก แล้วก็ ลงสินค้าด้วยโปรแกรมอ่ะเทคนิคทำให้ลูกค้าเจอแต่สินค้าเราอ่ะก็จะมีวิธีบอก สัปดาห์ที่ห้าก็จะเป็นเรื่องการตอบแชทปิดการขายและมีสี่วิธีอยู่ สัปดาห์ที่หกก็จะเป็นการขายแบบไม่ลงทุนไม่ยิงแอดไม่สต็อก จะบอกว่ามันต้องทำยังไง วิธีเนี้ยถ้ารู้ไปเนี่ยคือเราจะขายอะไรก็ได้บน จะบอกว่าบนโลกวันนี้ก็เวอร์ไปนะบนตลาด Marketplace เนี่ยเราถ้ารู้รู้วิธีนี้เราจะขายอะไรก็ได้ ก็ ต่ออายุคลิกเดียว ทำยังไงผมก็มีเครื่องมือฟรีบอกอยู่ แล้วก็จะมีหัวข้อที่แปดสินต่อยอดสินค้าขายดีต้องทำอะไรต่อบ้าง อย่างเช่นอ่าเมื่อกี้ใช่ไหมกำไรหลักพันเนี่ย เราสามารถเอาไปยิง ad ต่อได้แล้วนะ เพราะว่า เขาเรียกว่า gap มันห่างพอที่เราจะเอาไปขายบน ad ได้ละ อาจจะเสียค่า ad สมมตินะสินค้าละห้าร้อย แต่ว่ากำไรเราก็ยังอยู่ที่ห้าร้อยไง ถูกป่ะ ก็หัวข้อที่เก้าก็ทำไงให้ยั่งยืน อ่า ประมาณนี้คร่าวๆ เจอกันต่ำๆเนี่ยเก้ารอบ อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะ นอกจากสอนตัวต่อตัวนะ อันนี้เป็นคลิปพิเศษที่คนใน private จะมาเจอกันทุกวันอังคาร เนี่ยทุกคนจะเห็นขั้นตอนทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเลย เพื่อ จะได้มอง สินค้าในตลาดนี้ออกว่าลูกค้าจริงๆแล้วเป็นใคร อ่ะ ใครสนใจก็ติดต่อเว็บนี้หรือว่า ทักไลน์ผมมาได้เลย ก็เดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้ถ้าใครทักมานะ แต่ผมจะ ส่งไปให้ในไลน์แล้วก็ในเฟซ ก็ประมาณนี้ใครสงสัยตรงไหน คือตลาด Facebook Marketplace อะ มันจะต่างจาก ตลาดอื่น เยอะมาก แล้ว บางคนคิดว่าไม่มีคนอยู่ในนี้แล้วแหละ จริงๆมันมีคนอยู่ มันยังมีคนอยู่ในนี้ แล้วเราก็ต่างจากคนอื่นอะ คนอื่นมองข้ามหมดเลย Marketplace อะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกผมขายได้หลักหมื่นทุกวัน ก็ มาเจอกันถ้าใครสนใจก็มาเจอกัน ก็ทักไลน์มาได้เลย โอเค ใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้เลยนะ ไม่ต้องเรียนก็ได้นะ ถามมาเยอะๆเลย ผมอยากตอบ โอเคครับ ขอบคุณครับ เจอกัน ทุกวันอังคารนะ น่าจะเริ่มวันพรุ่งนี้แหละ เออ เริ่มวันพรุ่งนี้แหละ ใครไม่ทันก็ดูคลิปย้อนหลังเอาเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ